That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Brawl Stars นั่นเองนะครับ ซึ่งก็อยู่กับ brawler ที่มีชื่อว่า 8 บิตนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าคลิปเนี่ยผมมีพลังดวงดาวที่ผมเปิดได้ก็คือเสียบปลั๊กนั่นเองนะครับ ความสามารถก็คือเมื่อ 8 บิตอยู่ใกล้ booster โจมตีเขาจะเสียบปลั๊กและเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นพลังดวงดาวที่ทำให้ 8 บิตเคลื่อนที่เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ นะ แน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะไปเล่นศึกชิงบอลเวทีหลักนั่นเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก่อนจะไปเริ่มเนี่ย แน่นอนว่าขอ1ไลค์นะคลิปนี้ ถ้าได้เกิน1ไลค์ก็คลิปต่อไปก็ขอ2ไลค์แล้วกันนะ <laughs> โอเค มา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปกันเลย let's go <coughs> โอเคครับ บอกเลยว่าไม่ว่าคลิปนี้ผมจะแพ้หรือชนะนะครับ ผมก็จะเอาลงนะ ไม่ว่าผมจะโดนกดยังไงก็ตามนะ ผมก็จะเอาลงเหมือนเดิมนะ โอเคครับ อุ้ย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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โดน3นัดหายเลย เฮ้ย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 มึงจะโดนไวเกินไปไหมเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห <coughs> เอาเถอะ ไม่เป็นไรครับ ลูกแรกก็ถือว่าต่อให้เขาก่อน ลูกสองก็คงจะไม่ง่ายปานนั้นหรอก <laughs> เอาละ มาอีกแล้วเหรอวะ โอ้ ยับเยินเลยครับ อ้าว 1-1ครับ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรครับก็ 1-1 ได้ <laughs> โอเคครับมา คือมึงเล่นกูเกินไปว่ะมึงเล่นกูเกินไปว่ะ ดันดันดัน ดันไปครับ เอาเฮ้ยมึงทำอะไรไปทำอะไรตรงนั้นเพื่อนไปทำอะไรตรงนั้นเพื่อน แตกไป <laughs> ตัวฟรีสปอตเว้ย แล้วจะหายตัวนี่เป็นไงเจอพี่วับไป <laughs> ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เอาแตก โอเค ยิงสวยแหม คือไอ้นี่มันไม่เล่นนะไอ้เนี่ยนายอะไรเนี่ย <laughs> มันไม่เล่นเอ้ากูได้ MVP เฉยเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยกูเล่นโง่ๆได้ MVP กูอย่างยอม โอเคครับเกมที่2นะมา เอาละ ยิงเช็คไปก่อนนะปกติเขายิงเช็คกันอย่างนี้แหละ <laughs> เอาละโอ้โหฝั่งซ้ายก็มีปะทะนะผมก็ต้องไปช่วยเขาสักหน่อยนะโดยการยิงฝ่ายตรงข้าม ใกล้ๆก็แตกไป ไอ้น้อง <laughs> ปืนพี่นะยิงอย่างตรงแต่พี่เดินช้านิดหน่อย <laughs> เอาละอ่ะเดินไปครับ เตะทิ้งไปครับเราจะได้ยิงฟรียิงฟรีสปอร์ตครับตอนนี้เอาละวางข้ามไม่ตายครับ ชึบเดี๋ยว อย่าไปไหนครับจะไปไหนครับเท่านั้นแหละจะไปไหนครับเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละเอ้ย ดีนะมันยิงไม่เข้า เอาละ ชึบโอ้ทำไมผมเดินช้าอย่างนี้วะโอ้โห เดินช้ายิ่งกว่าเต่าอีก ก็มาดิ จะไปไหนครับตอดไปทีละนิดทีละน้อยแตกไปดีดีดี เอาแล้วครับจังหวะนี้ยิงเฮ้ยเอาติด <laughs> เอาติดเพื่อนเอาแจ๋วแจ๋วดีดีดีอยู่โอเคได้อยู่ครับ 1-0 ตอนนี้ เอาละครับนี่ไงยิงไปตอดเข้าไปอุ้ย มาเป็นแก๊งมาทาร่า แตกไป เยี่ยมนัดสุดท้ายก็โดนนะเอาละส่งให้เพื่อนหน่อย เดี๋ยวผม cover แตก ดีดี เอาละครับเอาแล้วครับเห็นชัดแจ๋วเฮ้ย เอาแล้วกูโดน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 เฮ้ยนี่ไง นี่ไงครับนี่ไง สวยสวย cover ดีเพื่อน สวยยิงทาร่าไป เอาละทำไมกูเดินช้าอย่างนี้เกินไปวะโอ้ โหไอ้เหี้ยโดนซูเพกเข้าไปดิโอ้ โอ้ โอ้ เดินช้าจนหลบไม่พ้นเลยอะ โดนยิงไล่ด้วย เกินไปวะฝ่ายตรงข้ามมันเกินไปวะ โอ้ทำร้ายคนไม่มีทางสู้ได้ไงวะเนี่ยโอ้ดีนั่นแหละ โหเนี่ยทำให้ผมเดินไวขึ้นนะ เดินไวมากเดินไวมาก ดี <laughs> ชนะว่ะเฮ้ย สวยสวยสวย
โอเคครับเกมที่3จับนานมากเลยอ๋อเฮ้ยมดขึ้นมดขึ้นใจเย็นใจเย็นกำลังไฟกันอยู่เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนเจ้าไม่โดนเจ้าแตกสวยสวย เดี๋ยวมันจะกระตุกยังไงไม่รู้ว่ะโอเค แม่นซะด้วยหมอนี่แม่นซะด้วย ใจเย็นเพื่อนกูเดินช้าแง่ไปกูเถอะกูเดินช้าเพื่อน ไปโอ้ มันเกินไปว่ะไอคนนี้ โอเคครับดูนี่ เอาละเดินไวกว่าเดิมนิดหน่อย อ้าวใจกันหน่อยเพื่อน
เห็นแล้ว ก็มาดิครับ เฮ้ยอย่า เรียบร้อย 1-0 ครับ เกมนี้ไม่น่าจะชนะว่ะ โอ้ไม่เล่นโอ้อะไรครับเนี่ยโถ่ <coughs> โอ้ เจออย่างนี้โอ้ใครจะไปชนะวะ บอกกูหน่อยดิ จำชื่อมันไว้นะครับไอ้ห่าเนี่ย แม่งเอ้ย โอเคครับมาต่อกันที่เกมที่3ใหม่นะครับเกมที่แล้วแม่งโคตรส้นตีนนะครับผมบอกเลยแม่งโยนนะ <coughs> เดี๋ยวผมเอาให้ดูไอเวนนี่แม่งโยนเฉยโอ้โหก็เลยต้องมาเล่นเกมที่3ใหม่นะเอาละ โอเคครับโอ้ยแพ้ดีๆไม่ชอบไอ้เหี้ยแม่งแพ้โยนนะ <coughs> แพ้โยนมันไม่ work เท่าไหร่ว่ะแพ้แบบไม่ยุติธรรมเลย โอ้ยนอมึงจะโยนอะไรนักหนาวะ <laughs> เอ้ยเกินไปว่ะ เอาละมาพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มมึงจะยิงอะไรนักหนาแตกไป <laughs> พี่เดินช้าแต่พี่ชัวร์มากนะน้อง <laughs> เอาส่งไป โอ้ย โอ้ย โอเค ยิงไประยะนี้ไม่พลาด โอ้โหโอ้โห ระยะนี้ไม่มีพลาด พลาดไปแล้ว นี่ไงนี่ไงแตกอู้ชุดเดียวหายเลยแรงมาก จะไปไหนสวย มา ชึบ ชึบมาส่งมา ชึบยิงเอาโอ้ยบอลโอ้โหเอ้ยงงไปหมดแล้ว โอเคมาก็ยิงได้อยู่สวยๆเอามาดิ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ววางก่อนแล้วกัน เวยแล้วเฮ้ย นี่ไงแตกไปเอ้ยไม่แตก นี่ไงแตกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะยิง เฮ้ยชึบนี่วาง ชึบ นี่ไงยิงไปเฮ้ย อู้เกินไปว่ะมึงเกินไปว่ะ โอ้เมื่อทางของไอ้สิ่งกีดขวางพวกผมออกหมดเลยดูดิ โอ้โหเกินไปว่ะ ชึบ เอาละชึบนี่แตกไม่แตกว่ะ ชิบหายแล้วโอ้ชิบหายแล้วโอ้กูยิ่งเดินช้าอยู่ เอาไปให้กูเถอะ โอ้โหชนะว่ะ แจ๋วแจ๋ว อู้ได้ MVP ว่ะสวยสวยสวย <coughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว8บิตนั่นเองนะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะแต่ว่ามีจุดเดียวที่ ข้อเสียของ8บิตก็คือมันเดินช้านั่นเองนะทำให้ เวลาจะถอยจะเดินอะไรก็เชื่องช้าไปหมดนะ <laughs> ทำให้เวลาหลบหนีก็ยากนิดนึงนะแต่ความแรงของมันเนี่ยเป็นที่ประจักษ์เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว8บิตนะก็มีเกมหนึ่งนะที่ผมหัวเสียกับไอ้เวนหนึ่งนะที่มันโยนเกมนะ โอเคแต่ก็ช่างมันเถอะด่ามันแล้วก็แล้วไปนะโอเคปิดคลิปกันดีแล้วกันนะ